วงแตกแน่วันนี้ ปวดเยี่ยวนะไป วิ่งไปตรงที่มันตรวจเยี่ยวนั่นน่ะ เห็นเรียกรถหลายคันเลย ไปจอดข้างหน้าเลย จอดข้างหน้าเลย ที่มันเรียกเขาตรวจเยี่ยวอยู่นั่นน่ะ
เข้าจอด
แอปไม่เตือนเห็นไหมแล้วบอกแล้ว
อืม
นี่ตรวจเยี่ยว
กรุงเทพครับ
ไปแถวนี้แหละมาไปแถวแล้ว
กรุงเทพครับกรุงเทพครับ
กรุงเทพไปเที่ยวไหนมา
ไปเที่ยวมาครับ
ไปเที่ยวแถวๆนี้ จอดซ้ายเลยซ้ายเลย ซ้ายนี่ซ้ายแล้วก็
จอดจอดดิ
เรียกตรวจเยี่ยวด้วยเหรอในตรงไหนอ่ะ มีตรวจเยี่ยวด้วยเหรอ
ไป
อีกอีกลงเลย
อ่าเอา เอา เอารีบเก็บรีบเก็บรีบเก็บเอารีบเก็บ เอารีบเก็บรีบเก็บเอาเอาไงเอาไงเอาไงเอารีบเก็บ เก็บรีบเก็บ รีบเก็บไปไหน ฮะ จะรีบเก็บไปไหน ฮะ ตัวชี้ไหมดิ
เก็บไปไหนครับ
รีบเก็บไปไหนครับ
ไอ้ท่าน
ไงรีบเก็บไปไหนครับ เนี่ย
อะไรบ้างครับ
มีกล้วย ฮะ
เป็นคำสั่ง
ตัวชีตัวปัสสาวะ
ครับ
เอามา
อุปกรณ์ทั้งงานเต็มเลยครับหนู
นะ
เห็นไหมหนูเห็นไหม เห็นไหมหนู
อุปกรณ์ในการตรวจปัสสาวะ
นี่ครับ
เต็มเลยนะครับนี่
นี่ครับนี่ครับเข้าไปชมครับ
นี่ อ่ะ
ขึ้นรถเลยครับ
รีบ รีบไปไหนฮะ นี่อุปกรณ์ครับ ตรวจปัสสาวะ
ของสายตรวจมีทุกคน
พี่ดาบกล้อง body camera ก็ไม่มีเนาะ อ๋อมีใช่ไหมอ๋อโอเค
ตรวจไม่ผ่านแล้วนะตรวจไม่ผ่านแล้ว
ของผู้กองไม่มี
ของผู้กองก็ไม่มีนะฮะตรงนี้นะเป็นคำสั่งนะครับ
อ๋อผู้กอง
คำสั่งครับ
กับคำสั่งของตลเลยนะฮะ
อืม
ครับครับ
หรือว่า
ผู้กอง
เราจะลองดูที่ว่า
กิรติครับกิรติ
กิติ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำหนังสือให้ผู้กองไม่ต้องห่วง
เนาะ
ผบตร
เนาะ
ผมทำหนังสือร้องเรียนให้ครับ
นะฮะคำสั่งผบตรว่าจะเป็นยังไงนะฮะท่านผู้ชมครับ
ครับ เรียบร้อย
เป็นการตั้งด่านตรวจฉี่นะครับ
ตัวฉี่มีครับเห็นแล้วครับ
เห็นแล้วครับ
นี่ฮะอุปกรณ์
ไม่ไม่อุปกรณ์เราเราอุปกรณ์
เต็ม อุปกรณ์นะครับในการตรวจนะครับเมื่อสักพักนี้ก็นะฮะนี่วิ่งรีบวิ่งขึ้นรถเลย
ดูนี่ครับ
นี่เห็นไหมชัด
นี่นี่นี่คนนี่คนตรวจเมื่อกี้พวกเรามาโยนอุปกรณ์ขึ้นรถ
นี่เขาตรวจนี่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  นี่ ตัวฉี่อุปกรณ์ตัวฉี่
ครับผม
นี่ ขามืออยู่เลย
น้องมาตรวจฉี่ใช่ไหม หลักฐานต่อหน้าต่อตา
คามือ
ผู้กองโกหกต่อหน้าต่อตาเลย
นี่ ตอนหน้า
ไม่ได้ตรวจเยี่ยว
ผู้กอง
มีมีตรวจไม่ผ่านได้
ยอดนะครับ
เนี่ยผู้กองบอกให้เขามาตรวจฉี่เนี่ยทำไมผู้กองบอกว่าไม่มีการตรวจฉี่นี่ไง
เออ เออ เนี่ย เนี่ยคาเลยเนี่ย
ผมผมถามหน่อยว่าท่าน
เต็มๆเนี่ยเขาถืออยู่เนี่ย
คาเลยเนี่ย
ผู้กองเพื่ออะไรครับ
ครับ
เนี่ยแอบตรวจฉี่เนี่ย
อะไรครับ
ฮะ
หลักฐานหรือเปล่า
เรียก
อะ
น้อง
เรียกมีเหตุอะไรครับ
คือว่า
น้องคนนี้เป็นคนเก็บอุปกรณ์
ผม
เนี่ยเราวิ่งวิ่งเก็บอุปกรณ์อยู่ในรถนี่ครับ
ตามหน้าของผม ตรวจสอบบุคคลอันควรต้องสงสัยนะครับ
ท่านนี้ครับ
สงสัยไม่ได้ครับมันต้องมีเหตุอันควรเชื่อครับ
สงสัยแบบไหนพี่
ครับผมเนี่ย
แล้วมีการบันทึกไหมฮะ
เป็นเป็นนายตำรวจครับ
นายตำรวจ
มีอะไรบันทึกไหมฮะ
แต่ครับมีอำนาจในการตามมาตรา
แล้วเรา
หนึ่ง
อ่ะ
เอกสารบันทึกอยู่ไหนอะ
หนึ่งหนึ่งห้าครับ
บันทึกอยู่ไหนครับ
เอกสารลงบันทึกอยู่ไหนครับ
มีบัตรปปสป่ะครับ
บัตรปวสครับบัตรปวสมีหน้าที่เกี่ยวกับอะไรครับพี่รู้ป่ะล่ะ
ตรวจเยี่ยวอ่ะ
อ้าวผมถามมาคุณมีอะไรป่ะ
ฮะ มีหน้าที่ตรวจตรวจสารเสพติดเปล่าครับผม
พี่มีไหมพี่มีไหม มีไหม
ฮะ
มีไหม
บัตรปวสผมมีอำนาจอยู่แล้วครับตามมาตราหนึ่งหนึ่งห้าครับ
อ่ะ
หนึ่งหนึ่งห้า
หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้าเอาถามว่าในการตรวจปัสสาวะนี่มีการอ่าจดบันทึกไหมต้องบันทึกไหมครับ
อ่า อ่า
ต้องบันทึกอะไรไหม
อันควรต้องสงสัยครับ
สงสัยไม่ได้ครับต้องมีคน
ต้องบันทึกครับ
อ่า
เชื่อครับ
ต้องบันทึกครับ
อ่า คนเชื่อครับบุคคลอันต้องสงสัยมาตรวจสารเสพติด
เชื่อได้ไงครับ
สงสัยได้ไง
ครับผม
ท่านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับว่า
เอาโอเคครับครับแล้วพวกพวกพี่มาเนี่ยพวกพี่มีเอกสาร
ฮะ อ้าวท่านเอาอำนาจอะไรไปตรวจฉี่
มีเอกสารไหมครับ
body camera ก็ไม่มี
ท่านอำนาจอะไรตรวจฉี่ครับ
มีเอกสารไหมครับ อ่ะ
ท่านอำนาจท่านอำนาจอะไรตรวจฉี่
อันควรสงสัยครับ
สงสัยไม่ได้ครับ
คุณสงสัยไม่ได้ครับท่านต้องมี
อ่าสงสัยครับ
สงสัยไม่ได้ครับ
เหตุอันควรเชื่อครับ
โอเคครับไม่เป็นไรครับ
สงสัยไม่ได้ฮะ
กล้องนี้ท่านไม่ติดนะครับ
แล้วแล้วกล้องท่าน
ฮะ
เขาประกาศชน
อยู่ไหนอ่ะ
กล้อง body camera ท่านอยู่ไหน
นะครับ
แค่ท่านแค่คำสั่งของ
กล้อง
ผมผู้บังคับการครับ
ท่านกิติรัตน์ก็มานะ
มันมีเอกสารหนังสือมาครับ
ไม่ใช่
คุณจะตรวจสอบ
แล้วกล้อง body camera ท่านอยู่ไหน
ครับนี่ล่ะท่านเรียกประชาชนตรวจเยี่ยวไม่ไม่
เนี่ยครับท่าน body camera ก็ไม่มีครับ
ไม่เป็นไร
ติดกล้องครับ
กล้องก็ไม่มี
ถ่ายรูปผู้กองไว้เดี๋ยวทำหนังสือเอาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปคุยกับ
เออ
เนี่ยครับถ้วย
ผู้กอง
ไม่เป็นไรครับ
ถ้วยนะครับนี่
ผมไม่มีการตรวจ
นี่ช่วย
ไม่ต้องไปคุยขนาดต่อหน้าต่อตายังกล้าโกหกอ่ะ
อ่า ประชาชนบอกเมื่อกี้เนี่ยครับ
คิดดูดิ อุปกรณ์เต็มรถ
เลยตำรวจ
เออ
ยืนตรวจฉี่อยู่แบบแมปยัง
แล้วกล้องวงจรปิดตรงนี้ก็ไม่มี
ตรวจที่ไหนครับตรวจที่ไหนเห็นไหม
ตัวกันเนี่ยเขาตรวจอยู่เนี่ยพี่จ้า
คุณมีภาพตรวจสารเสพติดไหมครับ
อ่ะอ้าว
โอ้
ผู้กอง
โหกอง
กองประชาชนบอกก่อนหน้าก่อนกาผู้ทอง
ผู้กองครับ
ท่านผู้กองยังไม่ติดกล้อง
ผู้กอง
ผู้กองครับ
เลยนะครับเรียกประชาชนมาตรวจเที่ยวเนี่ย
สุดยอด
รถสี่ห้าคันเมื่อกี้เรียกมาทำไมครับ
อันควรสงสัยมันไม่ได้ครับมันต้องมีเหตุอันควรเชื่อครับ
บอกแล้วนะครับเรียกมาคุยเรียกมาถามทางอย่าบอกนะครับ
ถ้าบอกท่านว่าจะตรวจตามตามฟ้อง
โอ้ย เรียกชาวบ้านไปตรวจฉี่เมื่อกี้ก่อนหน้านั้นเต็มปึ๊บเลยเมื่อกี้ ฮะท่าน นี่ฮะท่านกิติรัตน์นะครับพันเพชรนะฮะ ท่านดูนะกล้อง body camera ยังไม่ติดเลยอ่ะ กล้อง body camera ยังไม่ติดเลยนะครับดู ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แจ๊คก็ต้องสื่อไปนะครับนี่ไง
ไม่เป็นไรน้องเล็กเดี๋ยวเรา เขียนคำร้องเอง
อ่าไม่เป็นไร
ครับครับผม ผมจะทำงานตามหน้าที่ของผมครับผมได้รับสั่งจากผู้บังคับ
อืม
ครับผม
เอาไปเลย
โอเคครับผมทำงานตามหน้าที่ผมครับ
นะ อืม นะครับ
โอเคครับ
ไม่เป็นไรครับ
ใครตรวจครับไหนดูมีหลักฐานการตรวจนะครับ
นะฮะเต็มเลยฮะที่ตรวจอุปกรณ์การตรวจอุปกรณ์การตรวจครับก่อนหน้านั้นมีคนถือ
ไม่ใช่คุณรู้ได้ไง พี่เห็นตรวจมาล่ะ
ไม่ได้เกมคนถืออยู่
โอ้โห
ถือตรวจด้วยถามเขาด้วย
ถือถือถือตรวจไหมล่ะ
ทุนอืมอย่ามานี่เลย
เจ้าหน้าที่พาไปเอาเล่ม
อย่าเลยครับ
ไม่รู้ผม
อย่าอย่า
ครับก็ตรวจสอบเอกสารทางราชการก็ตรวจสอบครับ
อย่า
ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมแต่พากันมายืนตรวจ
เราทำงานไปตามหน้าที่ของเรา
อืม
เวลาเราผมก็หมดเวลาผมก็วันสิบสี่จุดวันสิบสามอยู่แล้ว
เรียกตรวจใหม่สิครับเรียกเรียก เรียกตรวจใหม่ทำใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไปเกี้ย เรียกดิ เรียกตรวจใหม่
ช่วยน้ำจิ้มมันเต็มเลย
ไปน้ำจิ้มก็เต็มท้ายรถนั่นน่ะ
สงสัยขายปลาหมึกอ่ะ ดูด้วยน้ำจิ้ม
มีใครขายไหม
แล้วเดี๋ยวจะช่วย
มา
แล้วดึกแล้วไงเดี๋ยวจะช่วย
ชัดเลยรีบรีบรีบวิ่งขึ้นรถเลยอ่ะ นะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มน้ำจิ้ม นี่
แล้วบอกว่าไม่ได้ตั้งด่านตรวจฉี่
เออ นี่ฉี่ทั้งนั้นเลยที่โยนทิ้งนี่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  เห็นปะ นี่ปัสสาวะไหนปะใหม่ๆเลยเนี่ยเปียกๆเลยเนี่ยนี่โยนสาดทิ้งเนี่ยเห็นปะ
ใหม่ๆเปียก
เนี่ยสาดทิ้ง นะ โอ้โหอุปกรณ์การตรวจเยอะเลยนู่นเต็มเลย
ๆนี่มาดูนี่เปียกๆเลย
เห็นไหม ในการตรวจ
นี่
นี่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 
เปียกๆเลยเนี่ย
ชัด หาไม่ตรวจเปียก นะ
นี่ค่ะนี่นี่ก็มีค่ะ
อ๋อนี่ก็มี
นี่นี่ก็มีค่ะกาแฟ
อย่าไปจับพี่อย่าไปจับโสโครก
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนี้ยังไม่ได้ใช้เขากาแฟไม่ไม่ไม่ได้ใช้เนี่ย
อย่าไปจับ เออเหรอ
อันนี้ยังไม่ได้ใช้
อ๋อนี่ไงถ้วยน้องคนที่กินเนี่ยเข้าตัวฉี่
เป็นเป็นไงเป็นไงไม่ได้ไม่ได้ตรวจเยี่ยวเป็นไงมีแต่ถ้วยเนี่ยเป็นไง
ตรวจปัสสาวะ ไม่ได้ตรวจ
ไม่ได้ตรวจไม่ได้ตรวจอุปกรณ์ในนี้เพียบเลยอ่ะ
ถ้วยอะไรบ้างเนี่ย โอ้ผู้กอง
ไม่ตรวจดู
โอ้เสียงแบบคอเป็นเอ็น
ดูดิ รอยปัสสาวะทั้งนั้นเลยนี่ นี่
ทั้งหมดนะหญ้าตายหมดแล้วโน่นน่ะใหม่ๆอยู่เลยครับครับท่าน
นี่ รอยปัสสาวะทั้งนั้น
นี่คืออะไร
นี่ นี่คืออะไรครับ รอยปัสสาวะทั้งนั้น นี่คืออะไร นี่คืออะไร นี่ครับตรวจนะ รอยปัสสาวะทั้งนั้น นี่ นี่ รอยตรวจปัสสาวะ ชัดเก็บทุกดอก
ผู้กองยังไม่ทราบมี body cam เลย เอาสิได้ทีพี่ตรวจฉี่พี่เอาเหมือนเมื่อกี้อะ
เรียกดิ
เอาทีเรียกดิ
โอ้หลักฐานชัดเลยครับไปดู
น่าเรียกไปตรวจฉี่อุปกรณ์ตรวจฉี่เต็มรถเลย
ไปดู ท่านอย่ามาพูดว่าไม่ไม่ตรวจ
เห็นคุณไม่เห็นคุณจะมากล่าวหา
ฉี่ทั้งนั้นเลยไปดูดิ
คุณไม่
โอ้โหผู้กองถ้วยอะไรผู้กองขายปลาหมึกเหรอ
ฉี่ทั้งนั้นเลย ฉี่ใครไปเยอะขนาดนั้น
ใช่
ผู้กองขายปลาหมึกเหรอในรถอ่ะ
เออ
ถ้วยปลาหมึกเหรอน้ำจิ้มปลาหมึกเหรอ
ผมมีทั้งเบอร์โทรมีทั้งหลักฐานเพื่อน้ำจิ้มด้วยครับ
ขายปลาหมึก
โอ้
นะ
หลัก
ท่าน
อืม
ฐานต่อหน้าต่อตาผู้กองยังกล้าโกหกอ่ะคิดดูดิ
จะมาปฏิเสธไม่ได้ครับ
แน่นอน ท่านนี้ใช้ได้เลยนะครับ
ซีซี
ใช้ได้
ที วี บริเวณตรวจฉี่เขาก็ไม่กล้าติด
ไม่มี
ผู้กองก็ไม่มี body camera
อ้าว
แล้วก็บอกมานั่งอยู่หน้ารถ
ไม่มี เออ
โอ้
เอาเรียกตรวจใหม่ครับ เรียกตรวจใหม่
ผู้การนครปฐมครับ
ตรวจ เรียกตรวจใหม่ครับตรวจปัสสาวะ
ท่านผู้การเห็นตำรวจสภ.เมืองนครปฐมไหมครับ
ผู้กอง เรียกตรวจใหม่
มาตั้งด่านตรวจฉี่ประชาชน ท่านผู้การเห็นไหมครับ
เออ เออกล้อง body camera ยังไม่ติดเลยอ่ะ
เอาประชาชนไปตรวจฉี่
มันจะมีบทลงโทษยังไงนะท่านกิติรัตน์พันเพชรนะครับลูกน้องท่านไม่ติดกล้อง body camera นะครับ เรียกประชาชนเขาไปตรวจปัสสาวะด้านนู้น นะฮะกล้อง body camera ก็ยังไม่ติดเลย
ตอนในรถไม่มีอะไรครับ
ฮะ
มีแต่อุปกรณ์ตรวจฉี่กับถ้วย
ตรวจปัสสาวะทั้งนั้น จะมีบทลงโทษยังไง การที่ไม่มีกล้อง body camera เนี่ยผู้กองเนี่ย อ่ะ ว่าไงฮะจะมีบทลงโทษยังไงท่านกิติรัตน์พันเพชร มีไหมฮะ บทลงโทษ เรียกประชาชนตรวจปัสสาวะเนี่ย เรียกใหม่ดิ เรียกใหม่เรียกใหม่ครับ มันจะมีบทลงโทษยังไงครับกับลูกน้องท่านท่านกิติรัตน์กล้อง body camera ลูกน้องท่านไม่ติดผู้กองนะครับ เป็นไงคำสั่งของท่านพรบอุ้มหายและการทรมานต้องติดกล้อง body camera ทุกนายในขณะปฏิบัติหน้าที่ ต้องติดกล้องทุกนายขณะปฏิบัติหน้าที่ แล้วผู้กองไม่ติดกล้อง body camera จะมีบทลงโทษยังไง จะมีบทลงโทษยังไงครับ
แต่ตั้งด่านที่ไรนี่ตรวจฉี่ประจำ
เป็นคำถามฮะ จะมีบทลงโทษยังไงฮะ ขณะปฏิบัติหน้าที่นะครับขันน็อตอะไรเนี่ยนะครับ ลูกน้องก็ยังทำนะครับ กล้อง body camera ก็ไม่ติด ขณะปฏิบัติหน้าที่ เอาไงต่อ อุปกรณ์ในการตรวจปัสสาวะนี่เต็มเลยรถอ่ะในรถอ่ะแล้วจะรีบทำไมรีบวิ่งขึ้นรถทำไม เรียกตรวจอีก เอาเรียกตรวจ มีมีใครถ่ายไว้ยังพี่พี่ พี่ใครถ่ายรูปไปนั่นนะ รูปชื่อชื่ออะไรน่ะชื่อผู้คุมด่านชื่ออะไรน่ะมีใครไปถ่ายยัง ถ่ายไว้ ใครได้ถ่ายไว้นะถ่ายเก็บไว้นะถ่ายไว้ พอเรามานี่เปิดกล้องนี่เปิดนี่แหละไม่ต้องกลัว นะครับ ไม่ดุงหนานเหมือนตอนแรกนะครับ
มาดิ มานี่มาทางนี้เลย
ฮะ
แบตเตอรี่ตัวมาดิ อ่ะ ไฟสายหน่อย มันที่นั่นจับมาสายบวกสายลบ
ไม่มีการต่อ
เอาสายบวกสายลบจับขึ้นมาอ่ะลบก่อนอ่ะลบ
นี่ลบ นี่บวก
ไม่มีการต่อ
บวก
กล้องไม่เปิดนะ
อ่า
กล้องไม่เปิด
แบตเตอรี่ไม่มี
แบตเตอรี่ไม่มี
อ่านะครับท่านผู้ชม
จุดตรวจ
ไม่ต่ออีก
ชัดมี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 กล้องลวงโลกหรือเปล่า
สภ.เมืองนครปฐม ตรวจเยี่ยวอย่างเดียว
มีกล้องคลิปนะ
อย่างอื่นไม่ตรวจ
กล้องทิปเหรอ
เหมือนเดิม เหมือนเดิมครับกล้อง กล้อง กล้องเหมือนว่าใช้ไม่ได้ผลครับ
ซีซี ทีวีใช้ไม่ได้
แล้วแบตเตอรี่มีลูกเดียว
ไม่ต่อ
ไม่มีแบตหมด
อ่าลูกกล้องมี
ถามกล้อง ไม่ติดกล้องเหรอ มีแบตเหรอ ไม่ได้ต่อแล้วครับท่าน ถามกล้อง ไง เอาโทรหาใหญ่เลย เดินใหญ่เลยคันนี้ โทรหาคนนู้นโทรหาคนนี้ใหญ่เลยเอา โทร ดู ดูดูนะ
มันจะครบ
แน่นอนนะ
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ต้องยับ
ฮะ
มันจะครบแต่ใช้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่รู้ได้เสียบไว้เลย
มันจะครบแต่ใช้
แบตไม่มีเหรอ
มันจะที่จริงมันต้องมี
แน่นอน
มันจะครบแต่ว่าใช้ไม่ได้
นะไม่ติด
ตอนการปฏิบัติ
เนี่ย
เข้าพื้นที่จุดตรวจ ดับไฟหน้า
เอา
มีทุกคนครับทุกคนครับวันนี้ พามาดูนะครับพามาชมพามาชมพามาดู นะครับความพร้อม
เอาไงต่อ สวัสดีหลานนะสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับวันนี้หลายช่องครับ ฮะ เอาชมกันไปนะชมกันไปนะ เอาชมกันไป ชมในการปฏิบัติหน้าที่ไป อ่าอ่าอ่า ไม่มีนะ ไม่มีกล้องนะครับไม่มีกล้อง ซี ซี ที วี บริเวณนี้นะแล้วกล้อง ซี ซี ที วี เนี่ยดู ไม่เสียบแบตด้วย เป็นไงของแท้ ของแท้ของแท้ ของแท้แน่นอน
รถขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
รถขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้กันว่าอุบัติเหตุเลย เดี๋ยวไปเดินมาใหญ่ บริเวณนี้ไม่มีกล้องนะครับ เฮ้บอกเขาก่อนดิค้นเรื่องอะไร เอากล้องโทรศัพท์มือถือมาถ่ายด้วย กล้องมือถือประชาชนนะขึ้นมาถ่ายด้วยนะครับในการตรวจค้นถามเขาด้วยว่าตรวจค้นเรื่องอะไรสงสัยอะไรนะครับ โทรศัพท์ท่านสามารถเอามาบันทึกภาพได้นะครับ โทรศัพท์ท่านสามารถบันทึกภาพได้นะวิดีโอถ่ายได้เลยนะครับ ถ่ายได้เลยไม่ต้องกลัว ถ่ายเลย เขาตรวจค้นอะไรสงสัยอะไร นะครับ อ่ะ ฮะ พี่เวลาตำรวจเขาเรียกตรวจหรือตรวจอะไรเนี่ยพี่ถ่ายวิดีโอนะแฟนพี่ก็ถ่ายก็ได้ เหรอถ่ายไปเลยนะครับ
ร้อยครับ พี่เชิญเลยครับรักษาสิทธิ์ตัวเองด้วย
รักษาสิทธิ์ตัวเองพี่ใครๆได้ถ่ายเลยไม่ต้องกลัว
บ้างแล้วทำไมตำรวจขยันตรวจเยี่ยวประชาชน
นะครับ ถามเหตุด้วยคนเรื่องอะไร
ประชาชนไปขอตรวจเยี่ยวตำรวจ
เออาจจะค้นจะค้นอย่างเดียวไม่ได้นะต้องถามเหตุด้วยมันต้องมีเหตุด้วยในการตรวจค้นที่สาธารณะเนี่ย
ได้ไหมคุณตำรวจผมอยากจะขอตรวจเยี่ยวตำรวจในหมดทุกท่านอยู่ในนี้ได้ไหมเนี่ยฮะ ขอใช้สิทธิ์ของประชาชนบ้าง พวกคุณเรียกทำไมมาตรวจเยี่ยวตรวจเยี่ยวประชาชนก็สงสัยพวกท่านเหมือนกันนะ
เอามา
ทำไมขยันเรียกตรวจไปเยี่ยวประชาชน
ตรวจขี่รถเครื่องออกตรวจจะได้ประโยชน์มากกว่ามั้ง ที่จะมาตั้งด่านเนี่ย
บริเวณนี้ไม่มีนะครับบริเวณนี้ไอ้ตัวนั้นน่าใช้ไม่ได้นะครับกล้องไอ้ไอ ซี ซี ที วี กล้องนั้นนะครับใช้ไม่ได้นะบริเวณนี้ตรวจค้นเรียกประชาชนตรวจบริเวณนี้นะไม่มีนะ ขอบอกไว้ก่อนนะบริเวณนี้ไม่มีนะครับไม่มี มีแต่กล้อง body camera ของเจ้าที่นะฮะ เวลาขึ้นศาลมาเนี่ย ขอเบิกเออเบิกกล้องเอ่อกล้อง body camera จากตัวเจ้าที่เองเนี่ยบางครั้งไม่ค่อยส่ง นะครับ ไม่ค่อยส่ง
นี่ผมมารถกระบะก่อนที่ไหนกัน
ประชาชนสามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับสอบถามเจ้าที่นะบอกเจ้าที่สงสัยอะไรผมนะครับ ถามเลยนะครับต้องมีเหตุก่อนนะครับการที่มาตรวจค้นที่สาธารณะเนี่ย ต้องมีเหตุก่อนนะครับจะมาตรวจค้นสงสัยอะไรต้องถามนะครับ ถ้าไม่ไม่กระจ่างผู้ท่านเองก็สามารถเอาโทรศัพท์มาไลฟ์สดก็ได้นะครับหรือบันทึกภาพก็ได้นะครับ
ตำรวจที่อยากเป็นหมอนะครับ แต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่จบหมอ จบตำรวจมานะครับแต่แต่อยากเป็นหมอ ตั้งด่านก็คือจะมีการเรียกประชาชนตรวจฉี่เป็นประจำนะครับ
อืม
เมื่อคืนนี้ก็มีการตั้งด่านตรวจฉี่เหมือนกันนะเมื่อคืนนี้ตั้งอยู่ที่มาลัยแมนนะครับ ตั้งด่านตรวจฉี่อยู่ที่มาลัยแมนเมื่อคืนนี้ วันนี้ย้ายมาอยู่ตรงนี้ แสดงว่าตั้งกันประจำตั้งกันบ่อย ตามที่ เอฟ ซี ร้องเรียนว่าสภ.เมืองนครปฐมหมวกทองตั้งด่านตรวจ
สัปดาห์หนึ่งย้ายสามที่สัปดาห์หนึ่งย้ายสามที่
แสดงว่าเป็นเรื่องจริง จะหนักจะบอกว่า อ๋อ
อะไรนะ
แสดงว่าตั้งด่านตรวจฉี่ทุกวันจริงๆนะประชาชนร้องเรียนไปผมนึกว่ามันเป็นเรื่องโกหก พอพวกผมไม่ได้ทำงาน
เงียบ ย้อนสอนไปอีก
ที่เอาคนสงสัยทำไมไม่พากัน ที่เขาทำความผิดที่เขาขี่ย้อนสอนไปน่ะ
เราเรียก มีดิ
นั่นน่าเหตุสงสัย นะ
เอ๊ะแปลกนะเวลาเราเราเรามาปั๊บทำไมไม่เรียกตรวจต่อเนาะ
แปลก
ไม่มีรถ
แปลกเนาะ
ไม่มีรถผ่าน
ทุกการ
เออแปลกไม่เรียกตรวจต่อ
โดนอยู่แล้วนะครับเพราะเขามาตั้งด่านตรวจฉี่ ประชาชนที่ผ่านไปมาก็ต้องโดนอยู่แล้วล่ะครับมันเป็นเรื่องจริงผมไม่เชื่อหรอกที่ผู้กองบอกว่าไม่ได้ตรวจฉี่ผมไม่เชื่อ เนี่ยมาดูในคอมเมนต์เนี่ยเนี่ยแหละบอกว่าผมโดนมาแล้วเนี่ยผมโดนมาแล้วเนี่ย มาดู โอ้ตายตายตาย จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ไอ้โม่งดำๆนี่ไม่ควรใส่นะครับเวลาค่ำเวลากลางค่ำกลางคืนนี่ไม่ควรใส่นะโม่งดำๆเนี่ยนะครับ
เนี่ย น้องน้องน้องเห็นไหมตอนนี้หน้าตาแบบไหนรู้ป่ะเห็นไหมไม่เห็นใช่ไหม
ควรควรเปิดเผยใบหน้านะครับเนี่ย
เนี่ย เห็นไหม เนี่ยเปิดเปิดใบหน้านะเวลาคุยกับประชาชนเนี่ยสมควรที่เปิดใบหน้านะ
ไอ้ไอ้ ไอ้โม่งดำๆนี่ไม่ควรใส่นะครับ
ไอ้เนี่ย เปิดหน้าด้วยเวลาคุยกับประชาชนน่ะ
กลางค่ำกลางคืนนี่ประชา
เห็นหน้าไหมเห็นหน้าตาเขาไหมไม่เห็นใช่ไหมเออสมควรเปิดหน้า
ประชาชนไม่ไว้วางใจนะผมจะบอกให้
เวลาคุยประชาชนน่ะ
อย่าไปอ้างว่าแดดร้อนอย่าไปอ้างว่าฝุ่นนะครับ
เออ นี่มันนี่มันกี่ทุ่มแล้วกี่ยามแล้วเนี่ย
ที่ไม่กล้าเปิดหน้านี่เพราะอะไร ผมอยากรู้จริง นี่ดูนี่ดูไอ้โม่งนะ ใส่ไอ้โม่งดำๆมายืนตรวจค้นประชาชนหัวเป็นผมผมก็กลัว ผมจำไม่ได้เลยเดี๋ยวเวลาเกิดเหตุมาให้ไปชี้ตัวเอาชี้ตัวไปเกิดเหตุ
จำไม่ได้ไม่รู้ใคร ไม่เห็นหน้าเห็นตาคนไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้หน้าตาเป็นยังไงไม่รู้จะไปชี้ใครเลยทีนี้
เพราะปิดบังใบหน้าหมด
เออ ตายเลยประชาชนอุ่นใจ เป็นผมคนนึงที่ไม่อุ่นใจนะครับ ใส่ไอ้โม่งดำเห็นแต่ลูกตา พอมีปัญหามาให้ไปชี้ตัว ชี้ใคร
โอเค
นี่เวลาตีหนึ่งจะตีสองแล้วนะ ยังใส่ไอ้โม่ง
เดี๋ยวไปดูช่องหลักเดี๋ยวไปดูช่องหลักนะ